กราบสวัสดีครับ เชลซีมึงเล่นไล่โค้ชแล้วนะเชลซีไอสัตว์มึงเล่นไล่โค้ชมูรินโญ่อีกแล้วนะไอ้เหี้ยทำไมต้องทำกับหมูกูอย่างนี้ด้วยไอสัตว์แมนยูทำไมมึงน่ากลัวจังเลยไอ้เหี้ย กูฟอร์มฟอร์มมึงน่ากลัวมากเลยน่ากลัวเหมือนเชลซีปีที่แล้วเลยไอสัตว์ฟอร์มมึงน่ากลัวมากน่ากลัวตกฤดูกาลมากฟอร์มแชมป์ฟอร์มแชมป์โดไอ้เหี้ยเล่นอย่างเหี้ยเลยแม่เย็ดนี่จะคุมไฟปิดผ้าห่มใส่นอนนะพวกนี้ซื้อปี๊บบางคนต้องซื้อปี๊บใส่หัวแล้วกูว่า และป๊อกบาตรงๆไอ้สัตว์มึงซื้อมาเล่นตำแหน่งอะไรกูถามมึงหน่อยมึงซื้อมาเล่นตำแหน่งอะไรป๊อกบาเนี่ยเหี้ยเล่นตำแหน่งอะไรบอกตำแหน่งกูหน่อยไอ้สัตว์ ฮะแล้วนี่เหรอที่มึงคุยไว้นักหนาว่าจะได้แชมป์ได้จะเอาแชมป์ได้ป๊อกบาสลาตันมาที่เด็กผีบอกได้แชมป์แน่นอนไอ้สัตว์ได้มูมาคุมได้แชมป์แน่นอนไอ้สัตว์แชมป์อะไร แชมป์ว่าวเอ้ยแชมป์ว่าวไอ้สัตว์ ฮะ ต่อยแม่เย็ดแล้วอย่างงี้ไปขายหนมเปลืองเรือมั้งเอ้ย ศพแดงไงก็ศพแดง ยังไงก็ศพแดง ไอ้สัตว์ ดูอย่างอาร์เซนอลกูได้ตบไปสามศูนย์เชลซีได้ไปสามศูนย์นี่อะไร นี่อะไร นี่อะไรนี่อะไร ไม่อยากแซวเยอะสงสารมานะเฮีย ไปรอยุโรปาแล้วกันปีนี้สวัสดีครับ ฝากหมูผมด้วย ช่วยดูแลหมูที หากหมูทำตัวไม่ดีเด็กพี่อย่าพึ่งไล่โค้ด เย็ดแน่เอ้ยเชลซีเตะไล่โค้ดครับผมสวัสดีครับ